ส่วนของแต่ละภารกิจนั้นเป็นผู้รับผิดชอบและกเป็นหัวหน้านกการับผิดชอบซึ่งจะติดตามมาตรการที่ประกาศไปแล้วเดิมนะอาจจะต้องมีการปรปับปรุงแก้ รับผิดชอบต่อไปเรื่องของการจัดภายในศูนย์นะครับว่าว่าจะทํางานกันอย่างไรนะครับแล้วประเด็นสำคัญก็คือข้อกําหนดนะครับข้อกําหนดนั้นอย่างที่ทุกคนก็ก็อยากจะทราบว่ามีอะไรบ้างผมก็อยากจะกล่าเรียนว่าข้อกำหนดนั้นเราสามารถออกได้ตลอดเวลาได้ออกได้ทุกวันนั่นแหละเพราะฉะนั้นระยะที่หนึ่งที่จะประกาศในวันที่วันเมือ่อวันนี้เนี่ยก็คือไปเรื่องของการที่จะทำยังไงให้ลดการแพร่ระบาดในพื้นทีต่ต่างๆ ก็อาจจะเป็นในท่านของความร่วมมือของความร่วมมือมีบังคับบ้างอะไรบ้างแต่ในส่วนที่ว่าจะปิดจะเปิดอะไรต่า,ง,างนั้นมันเป็นมาตรการระยะต่อไปที่อาจจะ,ะเข้มข้นขึ้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่ความร่วมมือของประชาชนนะครับผมก็ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนแต่เป็นกา,ารทีกว่าจะเป็นต่อสุขภาพของประชาชนโดยรวมน,นะครับรัฐบาลได้มีความมุ่งมั่นยเต็มที่ในการที่ดูแลสุขภาพของประชาชนให้ได้มากที่สุดนะครับก็ขอมือแล้วกันนะในประเด็นต่างๆที่เราออกข้อกําหนดไปแล้วเนี่ย ขอเดินให้ร่วมมือด้วยโดวยข้องยิงกันขอค้อมืออย่าเพิ่งเดินทางกลับภูมิลเดานะหะครักาต้องกลับเนี่ยอก็เป็นเรื่องที่ท่านจะต้องเจอมาตรการต่างๆในของการคัดกรองการตรวจสอบระหว่างทางต่างๆอีกมากมายซึ่งจะเป็นแบรเรื่อสัาพันธ์ในตอนนี้นะครับเช่นที่เราทํามาโดยตลอดเกี่ยวกับมาตรการรองรับคนต่างประเทศในขณะดีนะครับอันนี้ก็ใช้เวลาไป,ารปรในการปรับตัวไปด้วย,วยกณะเดียวกรรันเราเต้นความสัาพันธ์ในเรื่องของการ าการตัวที่บ้านนะครับกักตัวในพื้นที่และถ้ามีความจําเป็นเราก็มีสถานที่กักตัวของรัฐเพิ่มเติมขึ้นในบรณที่ที่มีการแพร่ระบาดมีการตรวจสอบพบผู้ติดเชื้อมากขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับเราก็จะเป็นต้องหามาตรการอื่นมารองรับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาสลสนามว่าจะเป็นพื้นที่กักตัวขนาดใหญ่นะครับหลายๆเป็นร้อยเป็นพันนะโรงพยาบาลต่างๆในสังเวชพันต่างๆวันนี้ก็จะ้จขายเพียงพอนะครับ วันนี้มีการช่วยเหลือจากต่างประเทศเข้ามาแต่ก็จำนวนยังไม่ค่อยเพียงพอกับสิ่งที่เราต้องการในกรณีนี้ก็จะมีการจัดหาจัดซื้อเพิ่มเติมประเด็นก็คือว่าจะซื้อจากที่ไหนในเมื่อทุกประเทศก็จะมีความต้องการในสิ่งต่างๆที่มากอยู่ในปัจจุบันนะครับอันนี้ก็จะเป็นการหารือกันในแต่ละวันของการบระจุสอชอนะครับอันนี้ขอทุกคนอย่าตึงตะนกแล้วกันนะวันนี้ถ้าตึงตะนกมันก็คือปัญหานั่นแหละนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฟังรัฐบาลพนักะการให้ข่าวข้อมูลนี้จะมีอยู่สองช่องทางด้วยกัน อันที่หนึ่งในแต่ละวันนะครับก็จะมีการให้ข้อมูลทั้งวันนะครับในโซเชียลสื่อโซเชียลต่างๆทวิตเตอร์อะไรต่างๆแล้วแต่เพราะว่าตะก้ะเช้าถึงเย็นเนี่ยจะมีศูนย์ปฏิการต่างๆไม่ว่าจะเป็นของสาธารณสุขนะครับไม่ว่าจะเป็นของกระทรวงคมนาคมกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็ไปแถลงนะจ้งทั้งวันเนี่ยนั้นก็จะมีช่องทางให้ทุกคนสอบถามโทรศัพท์ถาม แะให้ตรงกับเวลาดังกล่าวและในส่วนของวาระสรุปนั้นก็เป็นเรื่องของโฆษกหรือส่วาานพยัญชน์ของสอชอสอชอจะสรุปประเด็นสำคัญในแ,แต่ละวันให้ท่านทราบนะครับก็ขอให้เราฟังช่องทางของรัฐบาลเป็นหลักนะครับในส่วนสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือรัฐบาลในเมื่อประกาศพอเสื่อไปแล้วเนี่ยขอให้ทุกคนระมัดระวังน,นะครับในเรื่ององการใช้สื่อโซเชียลการให้ข่าวสารข้อมูลบิดเบือนเพราะเดิมเราใช้กฎหมายปกติอยู่เพราะนั้นกฎหมายนี้จะแต่งตั้งเจ้าพนักงานทั้งหมดนะครับซึ่งเป็นเจ้าพนักงานทั้งพลเรือนุตะทหาร ในการจัดตั้งฐานตรวจสุสกัดก,ก,กำลังเรียมความพร้อมต่างๆในการช่วยเหลือสุขภาพต่างๆในการทํางานนะครับเพราะ,ะนั้นท่านต้องเจอกับการตั้งฐานตรวจสุสกัดต่างๆเหล่านี้แลวก็ค่อยๆกลับมาตรการสายเข้มงวดขึ้นถ้ายังไม่สามารถจะแก้หาอะไรได้เราก็ต้องจําเป็นนะครับที่ต้องปิดล็อกต่กางๆทั้งหมดอันนี้ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนแล้วกันนะครับอันนี้ผมเลยขั้นต้นให้ทราบไดเวยก่อนเดี๋ยวอยากให้ความสับผิในเรื่องของมาตรการของรัฐบาล อย่างที่สองนะก็จะให้โทวนในที่หนึ่งไปด้วยให้อะไรไปแล้วบ้างนะหลายคนที่ยังเข้าไม่ถึงตั้งมันต้องไปติดต่อที่โรงพยาบาลประุยชน์ที่ทางการของรัฐนะครับจะให้ข้อมูลต่างๆมีช่องทางวัดสต o อ s เซอร์วิสของท่านที่จะได้รู้ว่าเอ๊ะท่านจะได้เงินอย่างไรวันนี้มีเงินทั้งจ่ายตรงเข้าตัวปรจชทชนด้วยนะครับในเวลาช่วง2-3เดือนนี้นะครับ แล้วก็มีเงินของในส่วนของประกันสังคมอีกส่วนหนึ่งในส่วนของคนที่ในระบบวันนี้คนนอกระบบก็จะได้ด้วยนะครับไม่งั้นเดิมมันจะได้เฉพาะคนในระบบนะอันนี้ก็ได้ให้ทราบว่าเราก็คำนึงถึงประโยชนทุกทกลุ่มนะอันนี้ก็ขอทุกคนเข้าใจด้วยนะครับความไร้กับสื่อด้วยนะครับและผู้ที่ใช้โซเชียลในทางที่บิดเบือนต่างๆท่านจะต้องรับการตรวจสอบนะครับทั้งสิ้นจากเจ้าที่ของรัฐซึ่งทุกคนมีอำนาจในทางคดีายญาด้วยนะครับในกรณี สามารถจับลุมเลยคดีได้ไม่ว่าจะการซุ้สินค้าไม่ว่าอะไรต่างกันแล้วตแต่หรือการขึ้นราคาสินค้าพภคบริโภคเหล่านีา้นะครับจะมีความเข้มงวดขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้ก็ขอเตือนไว้ด้วยนะครับพี่น้องประชาชนทุกคนผมเข้าใจว่าทุกคนร,รักประเทศหมดแต่และนะแต่เราต้องรักในวิธีการที่ถูกต้องเป็นไปตามกฎหมายนะครับแล้วก็เชื่อมันในการทำงานของรัฐบาลนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมขอร้องท่านแต่เพียงอย่างเดียวนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับไม่มีครอยู่ใน เดือนหนึ่งก่อนเดือนหนึ่งก่อน